อย่าหยุดค่ะกรี๊ดอย่าหยุดค่ะ
Reasons the way you hold me, that's what I waited for. Five shots of getting on it, moving along the floor. You took the world me, now there's a company, loving the company, but when you see, I still get frustrated, I can't lie. When you keep on doing things I don't like, and I hate your friends, I got twenty-one reasons why.
ขอเสียงดังๆให้กับแฟชั่นโชว์เซ็นทรัลเดนิเฟสนะคะและคุณฟอร์ดอรัญด้วยค่ะ หล่อไหมหล่อไหม น่ารักมากเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ บันทึกภาพเอาไว้สักนิดหนึ่งนะคะ และเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราจะเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะ จากทางเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ได้ขึ้นมาร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะคะ นางแบบนายแบบวันนี้ก็ joy มากนะคะ เดินกันสนุกมากเลย แล้ววันนี้นะคะ ComFordZone ทุกคนบอกว่าใจฟูมากนะคะลำดับต่อไปนะคะเรียนสินค้าขอเสียงปรบมือและต้อนรับบนเวทีเลยค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะ เรียนเชิญคุณนิพันธ์โคตรทาผู้จัดการกลุ่มสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ เรียนเชิญทั้งสองท่านนะคะ ตรงกลางเวทีเลยนะคะ ถ่ายภาพนะคะกับคุณฟอร์ดและเหล่านางแบบนายแบบของเรานะคะ โอ้โห วันนี้
แล้วยังไง
หลายคนเขาบอกว่ามาตั้งแต่
น่ารักจริง
สิบเอ็ดโมง สิบโมง
ๆอ่า ห้างเปิด
เซ็นทรัลเปิดเลย
เซ็นทรัลเปิดเลย
เคยมาที่นี่มาก่อนไหมคะ
ผมมาที่นี่เยอะมากเพราะบ้านผมอยู่แถวนี้เลย
เอาเหรอ
ใช่
นี่เป็นเด็กฝั่งธนเหมือนกันนะเราอ่ะใช่ไหมคะอยู่ย่านปิ่นเกล้า
ใช่ ใช่ครับอยู่ตรงนี้เลยมาที่เนี่ยประมาณสิบนาที
ค่ะ
ขับมาง่ายมาก
แล้วเขาบอกว่าวันนี้งานชนกันเยอะมาก
ใช่
เนี่ยแถวแถวเนี้ยแล้วก็ข้างหลังแล้วก็ชั้นสองชั้นสามเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปไหนไม่ได้อีกแล้วนอกจากที่นี่เพราะว่าเป็นแบบการรวมตัวกัน
อืม โอ้โห โห
ดีใจไหมคะ
น่ารักมากบอกเลยทุกคนน่ารักมากเพราะว่าวันนี้ก็มีหลายที่ก็ขอบคุณที่เรียกมาที่นี่นะครับผมี
อ น่ารักมากขอเสียงดังๆให้น้องหน่อยแล้ว แล้วแอบไปคุยกับเขาเขาบอกเนี่ยหัวแก้วหัวแหวนไม่มาไม่ได้ลูกชายตัวเล็กตัวน้อยเลยใช่ไหม
<laughs> กี่ขวบกี่ขวบกี่ขวบ
กี่ขวบคะ
สองขวบ
สองขวบเองเหรอ
อืม
โอเค หัวแก้วหัวแหวนเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันต่อนะคะพอได้ข่าวว่าวันนี้เขาจะมีเพลงเพราะๆมาให้ฟังด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อ่าใช่มาร้องเพลงด้วย
เต้นไหมเต้นไหม
ไม่ได้ร้องเพลง
โอเคโอเคถ้าเต้นเดี๋ยวเก็บไว้ตอนท้ายแล้วกันนะ
<laughs> ใช่
ซ้อมมากี่เพลง
โอ้โหผมอ่ะซ้อมมาเพลงเดียวแต่เป็นเพลงที่อยากเต้นมาก
เหรอคะ
อืม
จริงปะ
อืม
จริงปะ
ใช่
เพลงอะไร นก
เคยพี่ดู TikTok ไหม
ค่ะ
พี่ดู TikTok ไหม
ท่านี้เหรอ
อ่าที่มันเสียงนก
อ่า
รง
ค่ะ
หัวจุก
ค่ะ วันนี้จะร้องหรือจะเต้น
ริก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  เต้น
โอเค
แต่ให้เขาช่วยร้อง
อ่ะเดี๋ยวแอปร้องแล้วกันนะเดี๋ยวไปซ้อมแป๊บหนึ่ง
<laughs> อ่าได้เอาไปซ้อมก่อน
ให้ฟอร์ดเต้นนะ
ใช่พี่พี่ไปแบบเปิด TikTok เลยตอนเนี้ย
ได้เดี๋ยวลงไปเลยระหว่างฟอร์ดร้องเพลง
อืม ใช่ ใช่
แล้วเดี๋ยวให้ฟอร์ดเต้น
ได้ถ้าผมแพ้อะ
เออว่าเอาพูดเองนะ
ได้
ใครก็ได้มาสอนเนื้อเพลงกันหน่อยนะคะและตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องร้องเพลงเพราะๆให้ฟังดีกว่านะคะถ้าพร้อมแล้วส่งต่อให้กับมินิคอนเสิร์ตและเพลงเพราะๆของน้องฟอร์ดเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
มาเล่นเกม
อ่า
วันนี้มีสองเกมนะ
ครับ
เริ่มเกมแรกเนี่ยจะเป็นเกมใบ้คำก่อนนะคะใบ้คำเราจะมีแบ่งเป็นทีม
อ่า ได้
A กับทีม B ถ้าทีมไหนแพ้ เราจะต้องมีการทำโทษ
ครับผม
เกมใบ้คำนะคะเกมนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีมด้วยกันนะคะโดยทีมทีม
อืม ครับ
A ค่ะคือคุณชมพูคุณเอมิลี่คุณคณิษฐาค่ะ
อ่า
คุณเอมิลี่มาจ้ะ
คุณเอมิลี่
นะคะ มาแล้วคุณเอมิลี่เจอบ่อยมาก
อ่า
แล้วคือแต่ละคนเนี่ยคือไม่ธรรมดานะคะอ่ะ
ดี
ค่ะ
จริง
โอเค
เอมิลี่
คุณเอมิลี่เหรอโอเคทีม
คุณเอมิลี่
B มาทางนี้เลยค่ะ อ่ะมา
มาครับ
เดี๋ยวให้ฟอร์ดอยู่ตรงกลางเลยเป็นคณะกรรมการนะคะว่าใครจะปล่อยยิงฉุบชนะ
อยู่กลาง ครับ ครับ
ชนะได้เล่นก่อนเลือกหมวดก่อน
อ่ะ
เลือกหมวดก่อนไงเพราะว่าคราวก่อนมีคนบอกพี่แอฟมันไม่มันไม่แฟร์เลยค่ะหนูอยากเลือกหมวดก่อนอ่ะเพราะบางทีมันง่ายยากไม่เหมือนกันโอเคไหมมาใครจะส่งตัวแทน
อ่ะ อ่า
โอเคมีหมวด A กับหมวด
อ่า
B นะโอเคค่ะอ่ะทีม A ทีม B ส่งตัวแทนค่ะคุณเอมิลี่กับใครคะ
คุณเอมิลี่ครับ สวัสดีครับ
คุณพงศกรเนาะอ่ะมา
อ่า คุณโรส
สอง
สอง
สาม
สาม
ไป
อ่า
ฉันเราดีใจคุณเอมิลี่เราปล่อย
คุณเอมิลี่ดีใจ
ไปชุบชนะโอเคนะอย่างนี้ทีม A ก็มีสิทธิ์เลือกก่อนเลือกหมวด A หรือหมวด B คะ
อ่า
ก็ไม่บอกไง
อะไร อ๋อให้ผมเลือกเหรอ
ค่ะ
A
อ่าโอเคหมวด A นะคนใบ้นะคะก็คือเหล่าชาวแก๊งส่วนคนทายคือ
ครับ คือ สามคน ครับ
น้องฟอร์ดนะคะ
ผม
ใช่ใบ้ทีละคน
อ่า เอาทีละคนเหรอ
ให้ใบ้ทีละคนสลับกันใบ้ทีละคนถ้าอะไรที่แบบไม่ได้เดี๋ยวเราจะมีทีมงานนะคะมาบอกว่าคำต่อไปส่งไมค์ให้คนถัดไปเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งนาทีหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
ที่นี่ที่ไหน
เซ็นทรัล
อะไร
เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
นี่
อ่า
เรามีนะทีมจับเวลา
อันนี้อันนี้คืออะไร
ยีน นิยมยีนเสื้อยีนแจ็คเก็ต แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตยีน
โอเค
อ่า
เอ้ยพี่พี่เป็นอะไรพี่อะไรเป็นอะไรของเธอ
เอมิลี่
เอ้ยไม่ใช่พี่ไม่มันไม่มี
มัมหมี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าหมีรวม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  ComfortZone ComfortZone
แม่ แฟนคลับ
เออ ในในเรื่องอ่ะที่หนูเล่นอ่ะ
ครับ
ที่หนูเล่นอ่ะ ในในเรื่องอ่ะที่ปอเล่นอ่ะ
อ่า อ่า อ่าคีย์บอร์ด
เล่นอะไรเออ
อ่า
อ่าเป็นอะไรตอนนี้อาชีพเป็นอะไร
นักแสดง
อ๋อ โอ้โห
ครับ
เอ่อพวกโซเชียลพวกทวิตเตอร์พวกอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร
โซเชียลมีเดีย
no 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 no
โซเชียลแพลตฟอร์ม
อืม อ่ะข้ามข้าม
ข้ามครับ
ที่พี่มีให้หนูอ่ะคืออะไร
ความรัก อ้าวโอ้โห
อันนี้คืออะไร
ห้าสิบเก้าหกสิบหมดเวลา
บันไดเลื่อน โอ้โห อ่า
หมดเวลาค่ะ
จบที่บันไดเลื่อน
ได้กี่คำนะหนึ่งนาทีเมื่อกี้ทีม
ครับ
A เขาได้ไปเจ็ดคำเจ็ดคะแนนคิดว่าเราจะเอาชนะทีม A ได้ไหมคะทีม B คิดว่าจะได้เกินเจ็ดคำไหม ทำไมยิ้มอย่างนั้นล่ะ
มั่นใจไหมไม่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 มั่นใจเท่าไหร่
ให้กำลังใจหน่อยโอเคนะคะหนึ่งนาทีนะ หนึ่งนาทีนะคะ
ครับ ครับ
พร้อมนะหนึ่งสองสามจับเวลาค่ะ
ฮะ
เออไชน่าทาวน์
อาหารจีน
ไม่ใช่ ที่เราไปไชน่าทาวน์
ไชน่าทาวน์เยาวราช
อันนั้นอันนั้น
กางเกงยีน
ยา
เสื้อยืด อุ้ยเร็วจัง
โอ เอส โอ เอส ที ภาษาไทย
เพลงประกอบละคร
อีกคำหนึ่ง
เพลงประกอบ ภาพยนตร์
ไม่ที่อยู่เล่น
เพลงประกอบซีรีส์ อ่า
ตีกลองตีกลอง
ระนาด
ตีกลอง
ตีกลอง
เออ
ตึงโป๊ะ
musician
นักกลอง
musician musician
นักดนตรี
โอเค
อ่า
ชื่อวงชื่อวงชื่อวง
ชินชิล่า
เออ เอ่อ elevator
ลิฟ
ปอดชอบปอดชอบ ไม่ใช่ของกิน
ห้าสิบเก้า
ชอบ
หมดเวลา
ใช้ชีวิต ชอบ
ได้เท่าไหร่จ๊ะ
ชอบใช้ชีวิตอ๋อช้อปปิ้ง
อ้าว
ชอบใช้ชีวิต
อ้าว เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ชอบใช้ชีวิตเหรอ
หมดเวลาจ้า และตอนนี้ได้ไป เจ็ดเจ็ดคำเท่ากัน
อ้าว โอ้โห โอ้โห ยังไงดีสิ
เจ็ดคำเท่ากันก็ไม่มีคนชนะนะเสมอกัน
นั่นน่ะสิ
พอชนะทำไงทำไงเต้นด้วยกันสิบสี่สิบห้าคนไปเล
หมดเลย <laughs> นะ
ย เอาจริงเมื่อกี้เขาพยายามฉันจะไม่เต้นฉันจะไม่เต้นได้ยินอยู่ข้างหลัง
คือเต้นทุกคนเลยจบ
เต้นทุกคนจบๆเนาะโอเคไหม
อืม ผมด้วยปะ
ใช่สิ
โอเค
เราต้องเป็นผู้นำเต้น
โอเค
โอเคนะอาจ้า
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีที่แกวก
เออ
เสียงเด็กอยากเป็นเจ้าของ
ไป
ถ้าได้มาเลี้ยงฟังเสียงที่น้ำชายคลอง
ไป
เมื่อยามว่าเวมนมองฟังเสียงนกร้องชาติสบายใจ
ไม่ปิดด้วยไม่ปิดด้วยพอยัง
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
เอาอีกท่านหนึ่งท่านหนึ่ง เออ
จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีที่แกวก
เออ
เสียงเด็กอยากเป็นเจ้า
ไป อ่ะขอเสียงปรบมือให้ทุกคนด้วยค่ะ
ถ้าได้มาเลี้ยง
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ถ่ายภาพแล้วก็รับของที่ระลึกทีละท่านเลย
ครับผม
ในโอกาสที่หน้าได้เลยจ้าตัวเองขอบคุณนะคะคุณเอมิลี่
อ่า
คุณคุณเอมิลี่อยู่นี่เอมี่เอมี่ <laughs> โอเคนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะแล้วจะทำท่านี้กันหมดเลยใช่ไหมคนต่อไปเชิญค่ะ <laughs> ทำท่าอะไรเราจะทำท่าอะไร ซ้อมไว้ ฮะไม่รู้ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน มัมหมี่เชิญค่ะคุณเอมิลี่
คุณเป็น
คุณเอมิลี่ ซ้อมมาจากบ้าน เกมต่อไปเนี่ยก็จินไม่แพ้กัน วันนี้อ่ะทางนี้เลยจ้า
อ่า ครับผม
ไหนๆทุกคนก็เต้นเหมือนเราก็เลยให้ถ่ายรูปทีละคนไปเลย น่ารักอุ๊ยอุ๊ย มัมมี่
สม
อะไรนะ อะไรนะ แกคิดว่ากระพริบตาถี่แค่ไหน
ที่ สองร้อยรอบต่อวิอ่ะ
เอาอันนั้นก็เร็วไป
ไม่เกินไปเนาะโอเค
เร็วเกินเอาวันนี้มีผู้โชคดีสี่คนนะน้องฟอร์ด
ครับ สี่คนครับผม
แต่ว่าเราจะให้ใครมาก่อนคนแรก คุณอาทิตา เอาไม่ต้องเกี่ยงกันค่ะได้ทุกคนมาเลยค่ะ
อ้าวเอ้าเขาแย่งกันแล้ว
เขาแยกกันขึ้นแล้วไม่ใช่อะไร
อืม
มาจ้ะ
สวัสดีครับ
มา step เลยเข้า
มา
mark เลยนะคะเว้นระยะห่างตามสมควรเดี๋ยวเราจะมีทีมงานเป็นคณะกรรมการคอยดูนะคะแอปเข้าใจ moment นี้นะเพราะว่าเราได้เจอคนที่ชอบใกล้ๆอย่างเงี้ยนะคะโอเคพร้อมนะไม่พร้อม
ครับ โอ้ มาไม่พอ
พร้อมนะลูกนะ
ครับ
เอาแล้วนะ เดี๋ยวเรา ให้สัญญาใจเย็นนะคะเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะคอยประคองหลังให้นะคะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
ครับ
แพ้แล้วเนี่ยตุยตั้งแต่เห็นแววตา โอ๊ยใครก่อนใครก่อน ใครใคร
ผม
ฟอร์ดเหรอ
ผมบอกเลยผมไม่ไหวจริง
ตายแล้ว นี่เราก็สู้เหมือนกันนะเนี่ย โอเค
เขาสู้นะ
น่ารักมาก ถ้างั้นได้รับรางวัลนะคะ
มาครับ
ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวลงด้านหน้าเลยจ้า
ใช่
ชนะได้รางวัลไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำไมอันนี้ไม่ไม่สั่นแล้วอ่ะ สั่นอยู่เหรอ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะลงข้างหน้าเลยจ้ะขอบคุณมากนะคะ คนต่อไปค่ะคุณโอ๊ตคุณโอ๊ต
โอ้โห
คิดว่าจะเอาชนะเขาได้ไหม คุณโอ๊ต
ผมอ่ะไม่เหมาะกับเกมนี้จริงๆผมเคยไปเล่นมาแล้วผมไม่เคยชนะที่ไหนเลย
ทำไมอ่ะ ลองแล้วเหรอ
เป็นคนตาแห้ง
อ่ะไม่เป็นไรคราวหน้าเดี๋ยวพี่พกน้ำตาเทียมมาให้โอเค
เรา น้ำตาเทียม อืม
นะคุณโอ๊ตคิดว่าไง
อ๋ออ๋อ
นี่เขาเป็นแชมป์อยู่นะ หลายงานแล้วใช่เจอกันเนี่ยคือจ้องตาคุณเอมิลี่คนหนึ่งจ้องตาเก่งมากอ่ะลองดู
หลายงานแล้วเหรอ อ่า อ่า งั้นผมต้องเคี่ยวหน่อยไหมคนนี้
เอาเลยเราต้องเอาจริงอ้าวหนึ่ง
อ่า อ่า
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する
โอ้มีท่าด้วย บ้าบอ ตาแข็งไว้ตาต้องแข็งไว้ เออโหดูตา เออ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 
気持ちは伝え
เอางี้ แสบตาไหม สปอตไลท์เหรอหรือไง โอ๊ตคะ
ครับ
เราจะยืนหนึ่งเรื่องตาแห้งใช่ไหมคะลูก เรากระพริบตาก่อนเลย
ผมว่าอืมพยายามแล้วแหละ
เรารักแฟนคลับแหละเราอยากให้เขาได้ราง่วัลใช่ไหม
อา อืมอยากได้แจกทุกคนแล้วเนี่ย
เออเนี่ยได้รางวัลไปเลยละกันถ่ายรูปเลยค่ะ
<laughs> ครับผม
นี่ และคนต่อไปนะคะเสมือนหนึ่งเป็นสปอนเซอร์การจัดงานเรานะคะคุณบาสจับชื่อมาเป็นคุณ
รอ
จริงๆแล้วก็อีกคนหนึ่งพี่อะไรนะ
โอ้โห
พี่อุ้มพี่อุ้มกับคุณบาสเนี่ยสูสีคู่ขี้คูปองคนหนึ่งแอปจับชื่อมาเจอแต่คุณบาสกับพี่อุ้ม
อ่า อืม อ่า โอ้โห
สุดยอดมาก
มะหมี่
จริงเป็นมัมหมี่ตัวจริงสุดยอด
โอ้โห ผมไม่อยากเป็นมะหมี่
แล้วอยากเป็นอะไร เป็นอะไรก็ได
ไม่เป็นไรอ่ะ
้
อ่า
เขินนะอ่ะคุณบาสเข้ามาร์กเลยค่ะ
อ่า มาครับ โอ้โห
พร้อมนะ หนึ่งสองสามเริ่มจ้ะ
จังหวะตกลงรักเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวก่อน
ที่ได้พบเธอ
คุณบาสเขินนะจริง กระพริบตายัง กระพริบ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเพลงมาสว่างเลย
ผมน้ำตาไหลแล้วอ่ะ
จริงๆ ขอ
โอ้โห
ใช่ไหม กระพริบตาหลายรอบเลยอ่ะมอบรางวัลเลยเราแกล้งยอมแพ้วะเนี่ยเอาจริง
จริง เปล่าเราเป็นคนไม่สู้อยู่แล้ว
มาค่ะถ่ายรูปนิดนึงนะคะนี่คือมัมหมี่ตัวจริงนะคะผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
ขอบคุณครับ
ซื้อไม่อั้นนะคะ
เออ ผมจะพยายามที่สุด
รอบนี้ โอเค อะไรนะคะ
บอกพี่แพ้มาแล้วสองรอบ
เคยจ้องแล้วได้สองวิ
เคยจ้องมาแล้วแล้วก็ยืนหนึ่งเรื่องเรื่องที่เราแพ้เหมือนกันสองวิค่ะฮัลโหล
โอ้โห อ่ะ เอาเหรอ
อันนี้ตั้งใจใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อสปอต
งั้นสลับฝั่งกันไหมสลับฝั่ง
อ่ะนะเอาลองเอาลองเอาลองไป
มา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 สลับฝั่งสลับฝั่ง
น้องฟอร์ดยอมให้ฝั่งนี้มีสปอตไลท์ไหมไม่มี
อืม ไม่มี
มีป่ะน่ารักเลยขนาดนี้เนี่ยอ่ะพร้อมนะคนสุดท้ายจ้องตาหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ อะไรอะไร สองวิแล้วนะ สองวิอะนะ อันนี้คือกระพริบแล้ว เดี๋ยว
น้ำตาไหลแล้ว
น้ำตาไหลแล้วหนึ่ง เอาอย่างนี้คือ วันนี้ชนะแล้วนะดีใจไหม
คนนี้ โอ้โห
ปรบมือค่ะรับรางวัลเลย
ครับผม
วันนี้คือเรียกว่ามัมหมี่ได้รางวัลทุกคนนะคะได้รางวัลเรียบร้อย น่ารักอ่ะเหมือนเขาแกล้งๆยอมแพ้แหละ
ครับ
ใช่ปะ
แกล้งแกล้งจริงๆเป็นคนเล่นได้ เล่นได้จริงๆอารมณ์ได้
ความจริงอ่ะเราก็ยืนหนึ่งเรื่องจ้องตาเหมือนกันแต่วันนี้มันยังไงเล่าไป
ใช่ มันนานๆเจอทีก็เลยอยากให้เป็นคนแบบใส่ความรักให้อืม
ค่ะ นี่ เขาแกล้งหรอกเขาอ่อยให้
อืม
ก็เลยให้ทุกคนได้รางวัล
อ่าใช่เรื่องกางเกง
ค่ะ
เพราะว่าแล้วช่วงนี้อินกับกางเกงที่มันแบบ baggy ขาแบบ cargo
อืม
cargo มันก็จะดีผมชอบมาก
มีตัวโปรดไหม
มีตัวโปรดที่แบบใส่บ่อยๆก็จะเป็นแบบ cargo เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่แล้วที่บ้านผมนิยมยีนเยอะมาก
อันนี้จริงอันนี้เชื่อ
พูดจริง
เพราะอะไร
เพราะหนึ่งอ่ะหนึ่งแฟนคลับซื้อให้
ค่ะ
สองมีอยู่แล้ว
อืม
ใช่เพราะมีช่วงคอนเสิร์ตก็จะมีเขามาให้อยู่แล้วอ่ะผมก็อุ้ยใส่คือผมว่ามันใส่แล้วทรงสวยดูผอม
ค่ะ เออ
ซ่อนความที่เรากินเยอะนิดนึง
อ่ะบางทีเราก็ joy เนาะ enjoy eating อาหารไทยอาหารอร่อยมาก
ใช่ อืมจริง
เราก็จะต้องแบบชอบกินนะคะแต่กินแล้วเราก็เก็บทรงด้วยกางเกง
นิดหนึ่ง เก็บทรงได้กางเกงที่มันแบบเอวสูงหน่อย
ใช่แต่บางทีก็เก็บทรงไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะคะ
โอ้ย
แต่ แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เราแมทเสื้อผ้าที่เราชอบนะคะแล้วอย่างเงี้ยแบบแฟนคลับมาของผู้หญิงก็มีของผู้ชายก็มี
ครับ ครับผม
แล้วงานจัดยาวมากนะคะลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เลยโปรหนึ่งแถมหนึ่งเอ่ยนะคะอยากให้แบบว่าชวนมาช็อปกันนิดนึง
ชวนเพราะว่าผมรู้สึกว่ากางเกงยีนมันใส่ได้แบบทั่วไปบ่อยๆแล้วก็ซื้อตุนไว้เลยโอ้โหยิ่งเขาลดราคาด้วยยิ่งคุ้มครับซื้อซื้อแล้วใช่ไหม
ค่ะ ซื้อยังจ๊ะเนี่ยที่เข้ามาซื้อกันทุกคน
น่าเพิ่งเข้ามาซื้อแล้วอ่ะซื้ออีกใส่ได้ใส่เองให้เพื่อนให้แฟนให้ใครก็ได้อืมจริงคุ้ม
ค่ะ ได้หมดเลยนะคะ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามีผู้โชคดีนะคะ จะได้มาถ่ายรูปกันด้วยนะคะ แต่
อ๋อ
เดี๋ยวอดใจรอแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าคนนี้เราเห็นนะ แอบดูในแบบอยู่ถ่ายรูปนะคะ วันนี้ทั้งสิบท่านเลย ขอบคุณค่ะอ่ะ
ครับ
ช่วงท้ายแล
ช่วงท้าย้แล้ว
ว ยังสนุกอยู่เลยอ่ะมีเพลงอะไรอยากเต้นอีกไหม
สนุก ผมว่าเตรียมเพลงนั้นมาเต้นเพลงเดียวแหละ
อ๋อเหรอ
ผมชอบ
เต้นปิดงานไหม
มาเรามาเต้นผิดงานกันไหมล่ะ
ล้อเล่นอะไรนะ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
เอา อุ๊ย
เอ้ย แล้วแต่ฟอร์ด
งั้นเรามาเต้นด้วยกัน
เต้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ่ะก็ได้
มา
อย่างเงี้ยเหรอท่านี้เหรอ
ใช่
ได้เดี๋ยวจะลองแล้วกันนะ ฝากสคริปต์หน่อย
มาครับ
อยู่ดีก็ขอเพลงทีมงานบอกว่างานเข้าตลอดเลย
ใช่
<laughs> ถ้าอย่างเงี้ยเหรอท่านี้ใช่ไหม
นี่นี่คำว่าริกแล้วเอามือขึ้น
อย่างเงี้ยเหรออย่างงี้
ใช่
แล้วขาขาต้องไง
แล้วก็
อย่างเงี้ยเหรอ
นี่แควกแควกแควก
อย่าซูมล่างนะ ไม่ได้นะ กระโปรงสั้น อ่ะโอเคฟอร์ดฟอร์ดสอนนะพี่อัพเต้นนะ
มา มาครับ ครับ
หนึ่งสองสาม
ซ้
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกูเลี้ยวที่แกวกเสียงเด็กอยากเป็นเจ้าขอ
ำถ้ามันมีเท่านี้แหละ
ง ถ้าได้มาเลี้ยง
ใช่ถ้ามันมีแค่นี้แหละ
โอเคง่าย
ฟังเสียง
เอามาสิ
เต้นปิดงาน
ที่น้ำชายคลอง
เต้นปิดงาน
ที่เป็นงานละ
โอเคได้
ครับ
กว่าว่าช่วงนี้เราจะมีผลงานอะไรนะคะ ให้เหล่าแฟนคลับให้มัมหมี่ได้ติดตามกันบ้าง
อ๋อ ช่วงนี้กำลังถ่าย ยี่สิบสามจุดห้า อยู่ครับ องศาโลกเอียง ใช่ แล้วก็เพิ่งไปอัดเพลงมาเป็น
อืม
โอ เอส ที ประกอบซีรีส์เรื่องเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
ไม่เปิดเผย
เรื่องหนึ่งผมบอกเลยทุกคนจะไม่คาดคิด
จริงเหรอ
เพราะผมก็ไม่คาดคิดว่าผมจะได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกัน
แล้วทำไมอ่ะ นี่เขาถาม
แล้วทไวไลท์หรอ
ทำไมไร
เกือบถึงแล้ว เกือบถึงแล้วอีกนิดหนึ่ง
อีกนิดนึง
อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง
มีอะไรอีก มีอะไรอีก
ประมาณนั้น
ฮะ
ใช่
OnlyFans
เฟนพอ
OnlyFans โทษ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  OnlyFans เดี๋ยวนะ OnlyFriend แกล้งน้องทำไมอ่ะ OnlyFriend
อ่า ระหว่างสองสามวันนั้นแหละ
อื
ต้องมีสักอัน
ม
บอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
ลุ้นลุ้น อุบไว้ก่อนเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
รอติดตามได้ รอเซอร์ไพรส์ได้เลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ทิ้งท้ายค่ะวันนี้เผื่อใครอยากแต่งตัวในสไตล์ยีนนะคะยังมีงานถึง
ครับ อ่า
เจ็ด สิงหาคมเลยค่ะฟอร์ด
มาซื้อได้อยู่
จะ match ได้ใส่กับครอบครัว
อืม ใช่
ใกล้วันแม่แล้วนะ
ซื้อให้แม่
ใช่
เนี่ยเนี่ยซื้อให้มาหมี่แม่
ก็ได้นะ มัมหมี่ซื้อให้ใครคะ
อ๋อ ครับ
เอ
ครับ
อสุดท้าย
อ่า สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ เซ็นทรัลโดยเฉพาะนี่ด้วยเซ็นทรัลปิ่นเกล้าผมมาบ่อยมาก
ปิ่นเกล้า
ผมมาที่นี่บ่อยมาก แล้วก็
เด็กฝั่งธน
ใช่เด็กฟังโทแล้วก็ต้องขอบคุณนิยมยีนะครับผมที่ชวนมางานนี้ เป็นงานแรกงานอีเวนต์แรกของผม งานเดี่ยวอีเวนต์แรกอ่ะดีใจมากๆขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติขอบคุณมากนะครับผม
ค่ะ ปรบมือค่ะ ชื่นชมมากนะคะ ความสามารถดีมากๆนะคะ ในหลาย ๆ อย่างก็จะติดตามน้องตลอดไปเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องฟอร์ดอรัญขอเสียงดัง ๆ ให้ด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
พักผ่อนก่อนนะ
ใช่ครับ
น่ารักมากนะคะ แล้วเดี๋ยว
ได้ครับ อ่า มามามา กล้าคุยนิดนึงเขาบอกให้คุยนิดนึง ยังไงยังไงยังไงปีนี้ ยังไม่คุยใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องรีบวิ่งกันไปเนาะ นะไปยังไงไปยังไงกัน ไม่รู้ ติดรถเหรอเออประหยัดน้ำมันก็ดีเนาะ ฮะ ไปทางเดียวกันก็จริง รถติดแน่เลยจริงฝน
เมื่อวานถึงกี่โมงอ่ะ
ไทยตกอุ้ย
เมื่อวานถึงกรุงเทพกี่โมง
ครับ
เมื่อวานถึงกรุงเทพกี่โมงอะคะ
ว่าถึงกรุงเทพ สี่ทุ่ม
แต่ว่าเราถึงก่อน
อืม อะไรนะ มันกี่ชั่วโมงเนาะสองสามชั่วโมงมั้งก็กลับบ้านก็ยังไม่ได้นอนเลยอ่ะ โอ้ยหวานเจี๊ยบ โอ้ยแป๊บนึงนะขอนะฟอร์ดหูแมวโอนห้าร้อยขอเอาเงินก่อน โอเค เดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ code พร้อมเพย์แป๊บนึงนะ Do some thank you This is my first event ก็ตื่นเต้นนิดหนึ่งใช่เพราะมาครั้งแรกขอบคุณทุกคนนะครับที่มา อุ้ย อะไรครับ มาเจอกันที่อีกนะครับใช่ผมก็อยากมาเหมือนกันโอ้โหขอบคุณนะครับ Confidence Collection ต่อไปเหรอกำลังคิดอยู่ แต่เราอ่ะเราขี้เกียจทำ <laughs> ไม่ spoil spoil ก็คือธีม back to school จริง เป็นเหรอกระเป๋าได้กระเป๋ามี แล้วคิดจะแล้วแล้วก็คิดจะทำเนคไทอยู่เนคไทแฟชั่นแฟชั่น เออแล้วก็คาร์ดิแกน รับหน้าหนาว อ่า เนคไทผูกให้เราผูกไม่เป็นเหมือนกันให้พ่อผูกให้เหมือนกัน อืมอุ้ยงั้นเรามาถ่ายเอ้ยใครเอาปากกามาป้าอยากเซ็นอันนั้นน่ะ ใครเอาปากกามาป้าใช่ เอามาไหมเอามาไหม ได้ปะ ขอให้เซ็นได้ไหม ขอให้เซ็นได้เหรอ ได้ได้เดี๋ยวเราเรางั้นเราถ่ายรูปกันเสร็จอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเซ็นป้ายไฟ ป้ายไฟเออถูกต้องป้ายไฟ โอเคฝากถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ เซลฟี่หน่อยนะคะ ถ่ายกับแฟนคลับนะคะ ถ่ายเองเหรอ เซลฟี่เหรอ
พูดว่าอะไรดี ให้พูดว่า
เอามาค่ะ
จบริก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 
เดี๋ยวมีกล้องหลังด้วย
ยิ้มเห็นว่าริกแล้วมันริกไงโอเค
ป้าดูท่า
โอ้เห็นปะเนี่ย
ท่าเขายังได้อีกนะ เชิญค่ะ
หนูนั่งกับพี่ได้ไหม
หนึ่งสองสามพูดคำว่า
จบริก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 
หนึ่งสองสาม โอเค ภาพนิ่งนะคะ ต่อไปกล้องใหญ่นะคะ ภาพนิ่งค่ะหนึ่งสองสาม
มือสั่นทำไมอ่ะ
มัมหมี่ดีกว่าพูดมัมหมี่
ได้ครับ ดิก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 
เออเอานั้นแหละ สนุกดี
สนุกดีดิกนะ อ่าทุกคนทำนะทำผิดนะครับหนึ่งสองสามจบดิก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 
เพราะ
โอเคคอนเทนต์มาก
อ่ะปรบมือเลยค่ะ
ครับผม
อู้
เดี๋ยวผมแวะไปตรงนั้นก่อนเซ็นตรงนั้นก่อน
เดี๋ยวไปเจอกัน
ได้ เราจะเจอเหมือนอะไร
อีกงานหนึ่งนะคะ
อืมว่ามีงาน เออโรงหนังไงเจอวันนี้ก่อน ให้ไปให้ทันทุกคนต้องไปให้ทัน ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเซ็น
โอเคขอบคุณน้องฟอร์ดด้วย อีกหลากหลายแบรนด์ดังนะคะ อยากให้ทุกคนได้แวะไปช็อปกันเยอะๆ แต่สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มา enjoy กันนะคะสำหรับ ComFordZone และลูกค้าทุกท่านด้วย ฝากมาช็อปเสื้อผ้าในงานยีนของเรากันเยอะๆ กับ Central Denim Fest นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ